พวกบอกมาเขาก็รู้ในวงการทั้งหมดอ่ะ
ครับ
อืมเพียงแต่ว่าการรู้จักกันมันไม่ได้สิ่งเรื่องเสียหาย
อืม
อ่าครับ
แต่หมายความว่าโดยโดยปกติอ่ะเอาเอาเริ่มต้นเลยไหม
จ้ะ
ครับเลย
โดยปกติอ่ะคือการสืบสวนสอบสวนเนี่ยอย่างเช่นการตั้งกรรมการสอบสืบสวนเนี่ยถ้าเอาคนที่มีบุญคุณกันมาก่อนหรือเอาคนที่รู้จักกันมาก่อนเนี่ยเขาให้เอาคนนี้ออกไป
ครับ
ค่ะ
เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเกิดความเอียงเพราะว่ามันอุปถัมภ์มันกินข้าว
ค่ะ
คนเคยกินข้าวด้วยกันเคยช่วยเหลือกันเนี่ย
อ่ะพี่เต้ค่ะเบื้องต้นเนี่ยเราพอจะทราบไหมหลังจากเกิดเหตุหรือว่าก่อนเกิดเหตุแล้วที่เขาไปพูดคุยกันนะคะ
โอ้ยคือเท่าที่ผมทราบนะไม่รู้จริงเท็จยังไงนะจากเพื่อนผมนะ เออเขาก็บอกว่าอ่ะคุณพ่อคุณแซนเขาก็มีธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องจิวเวลรี่ผมไม่รู้ว่าถูกต้องหรือไม่ไม่ถูกต้องนะ
ค่ะ
แล้วก็เออสนิทสนิทเอ่อพี่ปั๊ดมาแต่นานแล้วแต่เก่า
อืม
แต่นานเก่าแล้ว
ค่ะ
ก็เลย
ไม่รู้จริงหรือเปล่านะ
ครับ
อืม
ก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าที่คุณแซนไม่ถูกแจ้งข้อหาเนี่ยอาจจะเป็นเพราะ
เออ อ่ะถ้าคุณแซนบอกว่าคุณแซนเอ่อที่ต่างนะสมมติถ้าคุณแซนเกาะน้องแตงโมใช่จับมือใช่ ถ้าจับแล้วดึงขึ้นแปลว่าช่วยเหลือ
ครับ
ค่ะ
แต่ถ้าจับแล้วปล่อยเนี่ยแปลว่าอะไร
อืม
จงใจใช่ป่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันก็เกิดเหตุได้ทั้งสองอย่างถูกป่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
คือยังไงก็ต้องต้องแจ้งข้อกล่าวหาไว้ก่อนถูกป่ะ
อืม
อ่าแจ้งข้อกล่าวหาไว้ก่อนแล้วก็ ถ้าจริงถ้าไม่จริงก็ให้ท่านผบตรจะให้ผบตรเขาชี้แจงไงก็แค่นั้นเอง
อืม
ครับ
คือสมมติถ้าบริสุทธิ์ใจจริงก็โอเคเดี๋ยวผม เดี๋ยวผมอ่าผมดูแล้วไม่ไม่ค่อยโอเคละถ้ายังไงให้กรมสอบสวนคดีพิเศษมาทำคดีจะดีกว่า
อืม
ถูกปะ
ค่ะ
เออให้กรมสอบสวนคดีพิเศษ
ก็คือส่วนตัวคิดว่าการที่แบบว่าเคยไปกินข้าวหรือรู้หรือรู้จักกันเนี่ยมีผลต่อการแจ้ง
รู้จักกัน
คือ
ข้อหา
คือการกินข้าวด้วยกันสักครั้งหนึ่งคงไม่ค่อยมีปัญหาอะไรแต่ถ้ากินข้าวกันสองสามครั้งสี่ครั้งขึ้นมาเนี่ย
อาจจะ
มันรู้จักมักจีแล้วมี มีการช่วยเหลืออะที่ต่างนะ
ค่ะ
สมมติถ้า เอ่อผมทราบว่าคุณปอเนี่ยเอ่ออยู่ในทีมวันพอยต์ใช่ป่ะ ถ้าที่ต่างนะว่าอ่าคุณไผ่เนี่ยเป็นผบตร
ค่ะ อืม
แล้วคุณปอถูกกำลังพูดเป็นผู้ถูกกล่าวหาเนี่ยเขาจะให้ทำคดีกันไหมล่ะตามกระบวนการยุติธรรมนี่สมมตินะเขาก็ไม่สมควรเพราะว่ารู้จักกัน
ค่ะ อืม
ถูกป่ะ มาเช้าเพื่อนผมสสพรรคเสรีรวมไทย ก็โทรหาไอ้ปอ นะ ว่าจะโทรเมื่อก่อนนี่ก่อนเกิดเหตุรับโทรศัพท์ทุกครั้ง
ค่ะ
เพราะว่าเพื่อนผมซื้อเอาผาดใจปอ
อืม
อืมซื้อเอาผาดเป็นสสพรรคเสรีรวมไทยผมไม่ค่อยมี
อืมแต่วันนี้ก็คือรับสายไหมคะหรือว่าไม่รับ
อืม
ไม่รับเลยตั้งแต่เกิดเหตุ
เลย อืม
คือคิดว่ามันมี
แล้วเขาจะโทรไปทำไมคะเดี๋ยว
โทรไปเซฮัลโหลว่าเกิดอะไรขึ้น
ค่ะอยากจะทราบ
อ่า
นะจะพูดกูมึงไงเนี่ย
อืม
โดยปกติสสเวลาโทรถามเพื่อนมึงกูมึงกูมึงกูกันอยู่แล้ว
อ่า ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคือมันต้องเป็นกลางอ่ะหนึ่งคือต้องหาพนักงานสอบสวนที่ไม่มีบุญคุณกัน
ค่ะ
ถูกปะ เออผบตรรองผบตรคนที่มีบุญคุณกับห้าคนนี้ห้ามเลย
ค่ะ
ห้ามเลย
อืม
ต้องเอาคนเป็นกลางถ้าคนถ้าคนคนจะเป็นพนักงานสอบสวนเอ่อยกมือครับท่านผบ ผมเคยมีปฏิสัมพันธ์เกิดมีบุญคุณกันก่อนผมขอถอนตัว
ค่ะ
ไอ้อย่างเงี้ยโอเค
อืม
ไอ้อย่างเงี้ยโอเค อ่าอย่างกับ เอ่อเรื่องเรื่องวันนี้ที่ผมทำเรื่องถึงหนังสือนายกนะทำถึงเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
เรื่องให้ขออายัดศพก่อนเพราะว่าโดยปกติแล้วคุณแตงโมน้องแตงโมเนี่ยเป็นคริสเตียนปกติเขาฝังกันถูกปะ
ค่ะ
อาจจะฝังหรือจะเผาก็แล้วแต่นะถ้าพุทธเนี่ยแต่ตอนนี้มันยังไม่สิ้นกระบวนความถูกปะข้อสงสัยไม่ว่าจะเป็นคุณไทย
ค่ะ ค่ะ
ที่เห็นใช่ปะกู้ภัยเห็น มันก็ไม่ตรง มันตอบสังคมไม่ได้อะ
ค่ะ
ต่อให้แพทย์นิติเวชเป็นคนชันสูตรพลิกศพมันก็ตอบสังคมไม่ได้อะ
ค่ะ
แล้วคุณไทยเขาจะไปโกหกอะไรใครเหรอ
อืม
คุณไทยเนี่ยก็เป็นคนทุนทั้งทุนทางสังคมสูงมากนะ
ค่ะ อืม
เขาถือว่าเป็น วีรบุรุษของบุคคลในประเทศไทยนะเขาไม่โกหกหรอก
ค่ะ
เขาพูดตรง
อืม
ก็บอกว่าฟันหักก็ต้องฟันหัก
ซึ่ง
ค่ะ
ถูกป่ะ
อืม
แล้วผลนิติเวชบอกว่าฟันไม่หักกะโหลกไม่ร้าวทุกอย่างสมบูรณ์แบบหมด
อืม ก็ถือว่าเป็นการตัด
โอ้พระเจ้า
อ่า
ซึ่งประเด็นเนี้ยเรื่องอายัดศพเนี่ยครับมัน
อายัดหมายถึงว่าพออายัดเสร็จปุ๊บนายกมีสิทธิ์
ค่ะ
นายกมีอำนาจเพราะนายกเป็นคนคุมสำนักงานตำรวจแห่งชาตินายกก็ต้องดูว่า สภาพสังคมเป็นยังไงถูกป่ะ ถ้าเกิดข้อกล่าวหานายกก็เสียหายด้วยทุนทางสังคมของนายกก็เสียหายด้วยถ้าท่านนายกอยากมีทุนทางสังคมที่ดีขึ้นประชาชนรักนายกบ้าง นายกก็ต้องทำให้ประชาชนหายความเคลือบแคลงสงสัยในคดีนี้ ถูกป่ะในฐานะที่เป็นนายกรัฐมนตรีผู้นำประเทศ
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นนายกก็ต้องสั่งการว่าถ้ายังไงก็ ให้กรมสอบสวนคดีพิเศษรับคดีไป แต่ถ้าเป็นกองปราบเนี่ยก็อาจจะดูกระไรอยู่เพราะว่าก็ยังอยู่ภายใต้กำกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ค่ะ
ซึ่ง ซึ่งคนเรามันมีปฏิสัมพันธ์ได้ไม่ใช่เรื่องผิดเพียงแต่ว่ามันมีคือผมยังมีเลยอ่ะ
ค่ะ อา
ผมยังมีความอุปถัมภ์อยู่ในตัวเองเลย
ครับ
สมมุติถ้าจะให้ผมไปตัดสินใครคนใดคนหนึ่งซึ่งเป็นญาติพี่น้องผมเป็นคนที่ผมเคยรู้จักมักจีเคย ดูแลเกื้อกูลกันมามันก็ไม่ยุติธรรมแล้วใจคนมันไม่ยุติธรรมอยู่แล้ว
ค่ะ
เพราะมันมีความสัมพันธ์เชิงอุปถัมภ์เพราะฉะนั้นก็ก็ต้องบอกเลยว่าพนักงานสอบสวนคนไหน มี รู้จักมักจีกับใครบ้างเคยซื้อรถซื้อนู่นนี่ยกมือเลยขอถอนตัวถอนตัวถอนตัว
ค่ะ อืม
แล้วก็ถ้าไม่ดีก็ไปที่กรมสอบสวนคดีพิเศษแล้วก็คัดเลือกพนักงานสอบสวนที่ไม่มีสัมพันธ์กันมาก่อน
อืม
ทั้งหมดเลยกับห้าคน
อืม ค่ะ
ซึ่งไม่มีส่วนเกี่ยวข้องแล้วให้อิสระเขา
ค่ะ
อย่าแทรกแซง
หนังสือ ค่ะ หนังสือที่เราส่งถึงท่านนายกอะค่ะ ทีนี้มันจะมีเวลา มีกรอบเวลาไหมว่า
ไม่ไม่นายกนายกเขาทราบอยู่แล้วเพราะว่าพอเป็นข่าวขนาดนี้ผมทั้งเปิดผนึกแล้วก็ส่งจดหมายทางราชการไปแล้วท่านนายกคงทราบอยู่แล้วนะฮะ
อืม
เมื่อท่านนายกทราบเนี่ยตอนนี้ถือว่านายกทราบแล้ว
อืม
ถูกป่ะนายกก็ต้องคิดดูว่าเอ๊ะจะเอายังไงนายกก็ต้องถามสังคมก่อนก็ให้ให้ประชาวิจารณ์เลย
ค่ะ
ให้สำรวจโพลประชาชนไทยทั่วประเทศว่า ประชาชนอยากให้การตรวจสอบ ชันสูตรพลิกศพของน้องแตงโมเนี่ยไปอยู่หน่วยงานอื่นไหมหรือเอาแค่นิติเวชของตำรวจก็พอ
ค่ะ
เราเราก็ลองสำรวจโพลสินายกก็ไปดูโพลตัวนั้น
อืม อืม
แล้วก็ไปทำตามอย่างที่โพลต้องการว่าโพลอาจจะให้สถาบันนิติวิทยาศาสตร์มาช่วยชันสูตรพลิกศพ
อืม
ถูกในส่วนหนึ่งของเรื่องคดีแพ่งถูกปะแต่สิทธิคดีอาญาแผ่นดินเนี่ย ผู้เสียหายเนี่ยคือประชาชนทั้งแผ่นดิน
ค่ะ
ประชาชนทุกคนเพราะว่ากระบวนการยุติธรรมเนี่ยบังคับกับทุกคนนะไม่ใช่บังคับแค่คนเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้เสียหายก็คือประชาชนทั่วประเทศนะตอนนี้ ซึ่งพี่ก็ถือคนหนึ่งเป็นผู้เสียหาย
ค่ะ
ถูกปะถือว่าเป็นตัวแทนพี่น้องประชาชนที่เลือกมา ก็ถือเป็นตัวแทนผู้เสียหายเพราะฉะนั้นคดีนี้เป็นคดีอาญาแผ่นดิน
ถ้าแม่เขาไม่ยินยอมล่ะคะพี่
ไม่ยินยอมเพราะเขามีทนายแล้วนะครับพี่เต้ถ้าเกิดเขาไม่ยินยอมตรงนี้ล่ะ
เออเขามีทนายเออ
อ๋อเขาไม่ยอมมันคนละคนละประเด็นกันคนอื่นเนี่ยสามารถที่จะคือเรื่องการดำเนินคดีอาญาก่อนนะ เอ่อคนอื่นเนี่ยสามารถดำเนินคดีผ่านกรมสอบสวนคดีพิเศษก็ได้ หรือผ่านกองปราบก็ได้ ดำเนินคดีกับห้าคนนี้ได้แทนน้องแตงโมได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นแม่
อืม
คดีอาญาแผ่นดินไม่จำเป็นต้องเป็นแม่นะครับ
อืม
แต่เรื่องสิทธิประโยชน์ เรื่องทางแพ่งเนี่ย คุณแม่เนี่ยมีสิทธิ์รับสิทธิประโยชน์ถูกป่ะแต่เรื่องอาญาแผ่นดินเนี่ย ใครก็เป็นผู้เสียหายได้
อืม
อันนี้คือนี่หลักกฎหมายมันเป็นอย่างนั้นถูกป่ะ
ค่ะ
หลักกฎหมายเป็นอย่างนั้น
แล้วหลังจากนี้ถ้าเกิดถ้าเกิดทนายเขาออกมา
แล้วก็อย่างอย่างเช่น ญาติ น้องสาวหรือป้า คุณแตงโมก็เป็นผู้เสียหายได้ถือว่าเป็นเป็นพี่สาวของพ่อคุณแตงโม
ค่ะ
ก็เป็นผู้เสียหายได้ แต่สมมติจะเป็นคดีอาญาแผ่นดินเนี่ยมันทุกคนเป็นผู้เสียหายได้
ค่ะ
อืมทุกคนเป็นผู้เสียหายได้ เพราะฉะนั้นก็ต้องให้ท่านนายกอ่ะก็พิจารณาดีๆแล้วกันเพราะว่าถ้ายังไงถ้าความยุติธรรมมันเกิดขึ้นเนี่ยความมั่นใจในกระบวนการยุติธรรมของประเทศไทยก็จะดีขึ้น
อืม
แต่ถ้าสมมุติถ้าทำอะไรคลุมเครือคลุมเครือคลุมเครือ เป็นไปตามอำเภอใจเนี่ยผมดูแล้วเนี่ย รัฐบาลจะพังนะ
ค่ะ
ค่ะพี่เต้หนูถามย้อนไปเรื่องภาพวงจรปิดนิดนึงเท่ากับว่าตอนนี้ที่อยู่ในมือของพี่เนี่ยเออสองฝั่งแม่น้ำเลยเนี่ยมี แถวกฟผแถวโกดังนั้นพี่เต้ได้มายังพี่
คือตอนนี้กฟผท่านผู้ว่ากฟผนะบุญนิตเนี่ย ท่านบอกว่าท่านให้กับตำรวจไปแล้ว
อืม
อ่า แล้วเขาก็บอกว่าผมมีหน้าที่อะไร
ค่ะ
เออ เขาบอกว่าให้เป็นกรรมาธิการเรียกมาสิ กรรมาธิการเรียกมาตอนนั้นวงจรปิดมันก็ทับได้สิบห้าวันยี่สิบวันสามสิบวันมันก็หมดแล้วถูกป่ะ จะปล่อยให้เวลามันล่วงเลยแล้วก็ทับข้อมูลที่สำคัญเหรอถูกป่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อมูลที่ตำรวจให้ไปก็ส่วนหนึ่งถูกป่ะ
ค่ะ
แต่ต้องอย่าลืมว่าเทคโนโลยีสมัยนี้มันดัดแปลงกันได้ แล้วจะมีอะไรมายืนยันว่าไอ้หลักฐานตัวนั้นเนี่ย ที่ตำรวจได้ไปเนี่ยอนาคตมันจะอยู่คงที่เหมือนเดิม แล้วเราสมมุติถ้าเราได้มาทั้งสองฝ่ายเราก็จะรู้ว่าอันไหนจริงอันไหนเท็จถูกป่ะ
ค่ะ
เวลาไปยันในชั้นศาล
อืม
ถูกไหมเพราะฉะนั้นพฤติการของท่านผู้ว่ากฟผเนี่ยก็ต้องถามสังคมว่าสังคมคิดยังไง นะครับ ถ้าให้ดีเนี่ยก็ควรให้ข้อมูลผม
ค่ะ
นะครับผมเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ
แล้วส่วนของโกดังล่ะคะพี่
ส่วนของโกดัง โกดังเนี่ย ซี แพ็ค เมื่อวานเนี่ยผมก็ไปดูมาเขาก็อนุญาต
ค่ะ
นะครับ มหาวิทยาลัยราชเทคโนโลยีราชมงคลพระนครเหนือก็อนุญาตนะครับ ถ้า อีกโกดังหนึ่งที่ติดกับมหาลัยราชราชมงคลพระนครเหนือไม่ให้ก็ผิดปกติ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นใครที่ไม่ให้ข้อมูลเนี่ยตั้งข้อสงสัยไว้ก่อนว่า มีอะไรหรือเปล่า
อืม ค่ะพี่เต้ค่ะวันนี้ยังเชื่อว่าเอ่อคดีคุณแตงโมเนี่ยเป็นการฆาตกรรมกี่เปอร์เซ็นต์
แล้ว
เอ่อฆาตกรรมก็ประมาณ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เท่ากับเมื่อวานเก้าสิบแปดเก้าสิบแปด
อืมก็เปอร์เซ็นต์
แต่ไม่รู้ว่าประชาชนคิดยังไงนะ
ค่ะ ทำไมพี่เต้ถึงเชื่อว่าเป็นฆาตกรรม
อ่า
มากๆเลยคะเพราะว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจก็พยายามออกมาแถลงข่าวทุกวันเลยว่ามันเป็นไปในทิศทางที่เป็นอุบัติเหตุ
ก็ผมก็ไม่รู้ว่าพนักงานสอบสวนเขาคิดยังไงนะหรืออาจจะให้โจทก์ตายใจไปก่อนหรือเปล่าแล้วค่อยมาแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมในภายหลัง ถูกปะ
อืม
อาจจะทำให้โจทก์ตายใจหรือเปล่า อ่าเพราะต้องเข้าใจว่า ตัวไอ้ไม่ใช่โจทก์นะผู้ผู้ถูกกล่าวหาเนี่ยตายใจก็เรียกว่าตายใจก่อนตายใจก่อนแล้วทำให้พี่น้องประชาชนแบบสิ้นหวังแล้วสุดท้ายมาแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมแต่การแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมนั้นน่ะ มันจะดีหรือไม่ดีต้องอย่าลืมว่าคดี แพทย์หญิงทันตพรเนี่ยที่ถูกฆ่าหันศพอ่ะ
ค่ะ
โดยนายแพทย์วิสุทธ์เนี่ย พนักงานอัยการก็ไม่สั่งฟ้องนะเพราะสำนวนไม่ชัดเจนไม่มีประจักษ์พยาน แต่คดีเนี้ยประจักษ์พยานมีแต่ประจักษ์พยานอยู่ในเข้าข่ายผู้ถูกกล่าวหาทั้งหมด
ค่ะ
มันก็เลยทำให้สำนวนเนี่ยต้องหาพยานแวดล้อมให้มีน้ำหนักอย่างเช่นพยานจากศพ สองพยานจากกล้องวงจรปิด
ค่ะ
พยานจาก จี พี เอส มีได้แต่ไม่สมบูรณ์เพราะพยาน จี พี เอส ไม่ได้ไม่ได้เห็นรูปร่าง
อืม
เห็นแค่ความเร็ว
ค่ะ
เห็นแค่ลักษณะการเดินทางแต่พยาน จี พี เอส มีการ delay ไหมมีการ delay ขึ้นอยู่กับเซิร์ฟเวอร์ว่า bandwidth ใหญ่หรือเล็ก
อืม
ถูกไหม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ตามข้อสันนิษฐานเนี่ยเราก็ต้องรวบรวมข้อมูลทั้งหมดแล้วก็เมื่อวานนี้ก็ตรวจสอบเพิ่มเติมพวกเราก็คงรู้อยู่แล้วว่าเอ๊ะทำไมคุณปอเนี่ยเวลาไปเนี่ยขาไปเขาวิ่งวิ่งเลนซ้ายหมดพอผ่านสภาไปวิ่งเลนขวา
ค่ะ
ขวาสุดเลยนะ ทั้งทั้งที่ ในเมื่อจะผิดกฎหมายแล้วขับเรือผิดกฎหมายอยู่แล้ววิ่งเลนซ้ายผิดนะต้องวิ่งเลนขวา ทำไมเลือกจะไปถูกกฎหมายที่สภาผู้แทนราษฎรอย่างเดียว
อืม
ไปวิ่งอีกฝั่งหนึ่งเพราะกล้องมันเยอะนะแปดตัว
ค่ะ เห็นว่าตรงนั้นไปถ่ายรูปด้วยพี่เต้ไปถ่ายรูปเอ่อตึกสภาด้วย
อ่าไหน
มีความเป็นไปได้ไหม
ถ่ายรูปได้ไหนเพราะว่าเรือที่วิ่งไปเนี่ย
ถ่ายรูปจากตึกสภา
ถ่ายมีเหรอ ตอนไหน